สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ต้อนรับกลับสู่บ้านนี้มีเรื่องเล่า ในบรรยากาศสบายๆของยุคปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังนั่งทำงาน work from anywhere อยู่มุมไหนของโลก หรือกำลังขับรถฝ่าการจราจรที่แสนจะติดขัด อยากให้ลองปรับเบาะเอนหลัง หาน้ำหาขนมมาวางข้างๆ แล้วเตรียมตัวออกเดินทางไกลไปด้วยกันครับ เพราะเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องเล่าสั้นๆ ที่ฟังจบใน สิบ นาที แต่มันคือมหากาพย์ทางวัฒนธรรม ที่เดินทางข้ามกาลเวลามาเป็นพันๆปีเลยทีเดียว ลองหลับตานึกภาพตามนะครับ เวลาเราไปงานบุญใหญ่ ๆ งานขึ้นบ้านใหม่ หรืองานแก้บนตามศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ท่ามกลางควันธูปและเสียงประทัด สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นวางเด่นเป็นสง่าอยู่กลางโต๊ะพิธี สีชมพูระเรื่อเรื่ออวบอิ่ม มีรอยยิ้มมุมปากนิดๆ แล้วก็เหมือนจะจ้องหน้าเราอยู่ตลอดเวลา ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงหัวหมูนั่นเองครับ เชื่อว่าหลายคนเห็นจนชินตามาตั้งแต่เด็ก แต่เคยมีสักแวบไหมครับที่ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไมต้องเป็นหัวหมู ทำไมไม่เป็นหัววัว หัวไก่ หรือถ้าเอาแบบยุคนี้ ทำไมเราไม่เอาสเต็กเนื้อวากิว A ห้า ลายหินมะรำสวยๆ ใส่จานหรูๆ มาไหว้เจ้าที่ไปเลย ไม่ดูพรีเมียมกว่าเหรอ วันนี้บ้านนี้มีเรื่องเล่าจะขออาสาเป็นไกด์ พาทุกท่านดำดิ่งลงไปใต้ภูเขาน้ำแข็งของวัฒนธรรมนี้กันครับ เราจะไม่คุยแค่ผิวเผิน แต่เราจะไปขุดตำนาน ขุดประวัติศาสตร์ ทั้งฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่ และฝั่งไทยของเรา ไปดูซิว่าเทพเจ้าองค์ไหนเกี่ยวข้องบ้าง ใครเป็นคนเริ่มไอเดียนี้ แล้วทำไมเจ้าหัวหมูเนี่ย ถึงกลายเป็น super gift หรือของขวัญระดับ ultimate ที่เชื่อมต่อโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณเข้าด้วยกันครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ การเดินทางครั้งนี้ยาวนาน เข้มข้น และอาจจะทำให้คุณมองหัวหมูในตลาดสดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของฝาก เราต้องมารู้จักผู้รับกันก่อน เรากำลังจะเอาหัวหมูไปให้ใคร ถ้าจะอธิบายภาษาคนยุคปัจจุบันให้เข้าใจง่ายๆที่สุด เจ้าที่ก็คือแอดมินหรือ property manager ของพื้นที่นั้นๆแหละครับ คิดง่ายๆว่าโลกเราก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ แต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่ดิน หรือออฟฟิศ ก็ต้องการผู้ดูแลระบบ คอยดูว่ามีบั๊กหรือสิ่งชั่วร้ายเข้ามาไหม คอยดูแลเรื่องความปลอดภัย Security และคอย Optimize ให้พื้นที่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์ อยู่แล้วเจริญรุ่งเรือง ในวัฒนธรรมไทยปัจจุบัน เจ้าที่ที่เราคุ้นเคยกันดี โดยเฉพาะตามบ้านเรือนร้านค้า ก็คือตี่จู้เอี๊ยะหรือดี่จูเหยนั่นเองครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่ากว่าจะมาเป็นตี่จู้เอี๊ยะที่เราเห็นในศาลสีแดงๆทุกวันนี้ ท่านมีที่มาที่ไปที่น่าประทับใจมากๆเลยครับ เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลมาก ถึงสมัยราชวงศ์โจวของจีน ซึ่งเก่าแก่กว่ายุคสามก๊กหลายร้อยปี มีตำนานเล่าขานถึงขุนนางผู้หนึ่ง ชื่อว่าจางฝูเต๋อ ท่านจางฝูเต๋อเนี่ย เป็นข้าราชการกรมท่าที่ดูแลเรื่องภาษีและที่ดิน แต่ท่านแตกต่างจากขุนนางกังฉินทั่วไป ท่านเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาและซื่อสัตย์สุจริตมาก ในยุคนั้นมักจะเกิดภัยธรรมชาติ ข้าวยากหมากแพง ประชาชนอดอยาก แทนที่ท่านจางจะรีดนาทาเร่นภาษี ท่านกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ท่านมักจะแอบนำทรัพย์สินส่วนตัวทั้งข้าวสาร อาหารแห้ง และที่สำคัญคือเนื้อสัตว์ ไปแจกจ่ายแบ่งปันให้กับชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอ โดยไม่หวังผลตอบแทน ท่านเข้าใจความหิวโหย และความลำบากของคนระดับรากฐานดีที่สุด ท่านรับราชการและทำความดีจนกระทั่งอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อยสอง ปี เมื่อท่านสิ้นบุญ เล่ากันว่าใบหน้าของท่านยังคงมีรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข ไม่เหมือนคนตายทั่วไป แล้วหลังจากนั้นเพียง สาม วันก็มีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น ครอบครัวที่ยากจนครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเคยได้รับความช่วยเหลือจากท่าน ได้นำก้อนหินสี่ก้อนมาตั้งบูชาแทนป้ายวิญญาณของท่าน เพื่อระลึกถึงบุญคุณ ปรากฏว่าไม่นานนัก ครอบครัวนี้ก็ทำมาค้าขึ้น พลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ กลายเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวครับ ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างเชื่อว่าเพราะคุณงามความดีของท่านจางฝูเต๋อ สวรรค์จึงประทับใจและแต่งตั้งให้ท่านเป็นเทพารักษ์ คอยดูแลปกปักรักษาผืนแผ่นดิน และคอยช่วยเหลือผู้คนที่ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์เหมือนท่าน ชาวบ้านจึงเรียกท่านว่า ถูตี้กง หรือที่คนไทยเชื้อสายจีนอย่างเราๆเรียกกันติดปากว่าตี่จูเอี๊ยะนั่นเองครับ ทีนี้พอล่องเรือสำเภามาถึงเมืองไทย เรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นอีกนิด เพราะเดิมทีในดินแดนสุวรรณภูมิบ้านเราเอง ก็มีความเชื่อเรื่องผีเจ้าที่อยู่แล้ว ทั้งผีปู่ย่าตายาย ผีเสื้อเมืองทรงเมืองที่สิงสถิตตามต้นไม้ใหญ่หรือจอมปลวก ต่อมาเรารับคติพราหมณ์ฮินดูเข้ามา เราก็มีพระภูมิชัยมงคล เทพสายขาว นุ่งขาวห่มขาว ถือสมุดบัญชีและพระขรรค์ คอยดูแลบ้านเรือน และเมื่อวัฒนธรรมจีนเข้มแข็งขึ้น ตี่จูเอี๊ยะก็เข้ามาผสมโรง กลายเป็นว่าในบ้านคนไทยหนึ่งหลัง อาจจะมีทั้งศาลพระภูมิ พราหมณ์ อยู่หน้าบ้าน และศาลตี่จูเอี๊ยะ จีน อยู่ในบ้าน เป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่ลงตัวมากๆครับ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ด้วยความที่ตี่จูเอี๊ยะ ท่านจางฝูเต๋อ เคยเป็นมนุษย์ที่เข้าใจความหิวมาก่อน ชาวบ้านจึงเชื่อว่า ท่านเป็นเทพที่ใจดี เข้าถึงง่าย ไม่ถือตัวเหมือนเทพชั้นสูงองค์อื่นๆ และท่านชอบเห็นผู้คน กินอิ่มนอนอุ่น ดังนั้นการจะสื่อสารกับท่านให้ได้ผลดีที่สุด ก็ต้องใช้อะไรที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของปากท้อง นั่นคือจุดเชื่อมโยงที่จะพาเราไปสู่เรื่องหมูครับ เรามารู้จักกับเครื่องมือในการสื่อสารกันบ้าง ทำไมต้องเป็นหมู ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปในจีนโบราณ ยุคที่ยังไม่มีบิตคอยน์ไม่มีตลาดหุ้น ความมั่นคงในชีวิตไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในแอปธนาคาร แต่วัดกันที่ว่าในยุ้งฉางมีข้าวไหม ในเล้ามีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า จีนเป็นสังคมเกษตรกรรมครับ และในบรรดาสัตว์เลี้ยงทั้งหมด หมูเนี่ยคือพระเอกตัวจริง นักวิชาการวิเคราะห์ไว้ว่า ในยุคนั้น วัวหรือควายมีค่ามากในฐานะเครื่องจักรมีชีวิต เอาไว้ไถนา กฎหมายโบราณหลายยุคห้ามฆ่าวัวซีซ่านะครับ โทษหนักมาก ส่วนไก่หรือเป็ดเนี่ยก็ตัวเล็กไป กินมื้อเดียวก็หมด แต่หมูนี่สิ เลี้ยงง่าย กินเศษอาหารได้ โตเร็ว ให้เนื้อเยอะ และที่สำคัญคือให้ลูกดกมากนะครับ หมูแม่พันธุ์ตัวหนึ่งออกลูกทีเป็นครอก แปดถึงสิบสอง ตัวเลยนะ ในภาษาจีนคำว่าบ้าน หรือเจีย คุณลองไปดูตัวอักษรจีนนะครับ ส่วนบนคือหลังคา ส่วนล่างคือตัวอักษรโบราณที่แปลว่าหมู หรือสือ เห็นไหมครับ คนจีนโบราณนิยามคำว่าบ้านที่สมบูรณ์ คือบ้านที่มีหมูอยู่ใต้ชายคา หมูคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง เป็นกระปุกออมสินมีชีวิตของคนยุคนั้นเลยก็ว่าได้ เมื่อถึงเวลาต้องติดต่อกับเทพเจ้า คนโบราณมีหลักคิดง่าย ๆ ว่า เรากินอะไรที่ดีที่สุด เราก็ต้องถวายสิ่งนั้นให้ท่าน เป็นการแสดงความเคารพขั้นสูงสุด มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ในคัมภีร์โบราณอย่างหลี่จี้ Book of Rites ที่ว่าด้วยธรรมเนียมพิธีการต่างๆ เขาระบุชัดเจนถึงการใช้สัตว์ในการบูชายัญ ในงานระดับจักรพรรดิบูชาฟ้าดิน หรืองานบูชาบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จะต้องใช้ชุดของไหว้ระดับ Full Option ที่เรียกว่า ไท่เหลา ซึ่งประกอบด้วยสัตว์ใหญ่ สาม อย่างคือ วัว แกะ และหมู แต่สำหรับขุนนางหรือประชาชนทั่วไปการจะล้มวัวล้มแกะมันเกินตัวไปหน่อย กฎหมายก็ไม่เอื้ออำนวย พวกเขาจึงลดสเกลลงมา ใช้ชุดที่เรียกว่าสามเซิงหรือสัตว์สามอย่างแบบย่อมเยา ซึ่งตัวยืนพื้นพระเอกตลอดกาลก็คือ หมูนั่นเอง มักจะตามด้วยไก่และปลาหรือเป็ด ดังนั้นรากฐานแรกเลยการใช้หมูไหว้เจ้า มันคือการจำลองพิธีกรรมของชนชั้นปกครองที่สืบทอดกันมา เป็นการบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า แม้เราจะเป็นแค่ชาวบ้าน แต่เราก็พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดในระดับของเรามาถวายท่านแล้วนะ นอกจากเรื่องพิธีกรรมทางการแล้ว ยังมีเรื่องเล่าชาวบ้านที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนทั่วไปนิยมใช้หมูไหว้เจ้า เพื่อหวังผลเรื่องโชคลาภ มีนิทานพื้นบ้านจีนเก่าแก่เรื่องหนึ่งเล่าถึงชายตัดฟืนผู้ยากจน แต่มีความกตัญญู วันหนึ่งในป่าลึกเขาพบหมูป่าบาดเจ็บหนัก แทนที่จะฆ่ากิน เขากลับเกิดความสงสาร ช่วยรักษาและแบ่งข้าวปั้นอันน้อยนิดให้มันกิน ปรากฏว่า หมูป่าตัวนั้นไม่ใช่หมูธรรมดา แต่เป็นเทพแห่งโชคลาภแปลงกายมาลองใจ เมื่อเห็นความดี รุ่งเช้าตรงที่หมูนอนอยู่ กลับกลายเป็นก้อนทองคำรูปหมูวางอยู่แทน ชายตัดฟืนกลายเป็นเศรษฐี และทุกปีเขาจะจัดพิธีไหว้ขอบคุณเทพเจ้าด้วยหมูตัวที่อ้วนที่สุด เรื่องนี้ทำให้คนเชื่อว่า หมูคือสื่อกลางแห่งโชคลาภจากสวรรค์ อีกตำนานมาจากสมัยราชวงศ์ถัง เล่าถึงพ่อค้าแซ่หลี่ ที่ธุรกิจกำลังจะเจ๊ง ขาดทุนยับเยินเหมือนสตาร์ทอัพที่เงินทุนหมด คืนหนึ่งเขาฝันเห็นเทพเจ้า บางก็ว่าเป็นตี่จูเอี๊ยะ มาบอกว่า ถ้าเจ้าเอาหมูตัวที่ใหญ่ที่สุดในตลาดมาถวาย เราจะช่วยให้เจ้ารอด พอตื่นมาเขาก็ตัดสินใจทุ่มเงินก้อนสุดท้ายซื้อหมูตัวใหญ่มาไหว้ และมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ธุรกิจของเขาพลิกฟื้นกลับมาร่ำรวยอย่างเหลือเชื่อ ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วทำให้พ่อค้าวานิชต่างฝ่ากันเอาอย่าง เห็นไหมครับว่าที่มาของมันผสมผสานกันทั้งจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเกษตร การเลียนแบบพิธีกรรมชนชั้นสูง ตำนานเรื่องโชคลาภและความศรัทธาในตี่จูเอี๊ยะผู้เข้าใจคนยาก ทั้งหมดนี้หล่อหลอมจนหมูกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และโชคลาภที่ทรงพลังที่สุดในวัฒนธรรมจีน ทีนี้ตัดภาพมาที่บ้านเราครับ เมื่อชาวจีนอพยพโล่สำเภาข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งรกรากในสยาม พวกเขาไม่ได้มาแค่ตัวแต่หอบเอาตี่จูเอี๊ยะและวัฒนธรรมการไหว้หมูติดตัวมาด้วย แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดที่ทำให้หลายคนสงสัยคือ ในพิธีจีนใหญ่ ๆ เขามักใช้หมูทั้งตัว หมูหัน หรือหมูชิ้นใหญ่ ๆ แต่ทำไมพอมาถึงเมืองไทย โดยเฉพาะในพิธีแก้บนหรือไหว้เจ้าที่ตามบ้าน เราถึงนิยมใช้แค่หัวหมูเป็นหลัก ทำไมต้องตัดหัว ทำไมไม่ใช้ขา ไม่ใช้ซี่โครง เรื่องนี้มีมุมมองที่น่าสนใจมากครับ อันดับแรกคือเรื่องของความคุ้มค่าและการย่อส่วน ในยุคแรก ๆ ชาวจีนอพยพยังไม่ได้ร่ำรวย การจะล้มหมูทั้งตัวเพื่อไหว้เจ้าเป็นเรื่องใหญ่มาก แพงและจัดการยาก คนโบราณจึงใช้กุศโลบายที่เรียกว่า Synecdoche หรือ Synecdoche ซึ่งเป็นเทคนิคการใช้ส่วนย่อยเพื่อสื่อถึงส่วนทั้งหมด หัวคืออวัยวะประธาน เป็นศูนย์รวมของระบบประสาท เป็นส่วนที่แสดงเอกลักษณ์ของสัตว์ตัวนั้น การนำหัวมาถวายจึงเป็นการย่อส่วนหรือเหมือนการซิปไฟล์ในคอมพิวเตอร์ เพื่อบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ข้าพเจ้าได้นำจิตวิญญาณและตัวแทนของหมูทั้งตัวมาถวายท่านแล้ว เป็นวิธีที่ฉลาดประหยัด แต่ยังคงความหมายที่ยิ่งใหญ่ไว้ได้ครบถ้วนทั้งหมด ต่อมาคือเรื่องสังคมแห่งการรักษาหน้าครับ ในสังคมไทยและสังคมจีน การมีหน้ามีตาเป็นเรื่องสำคัญ คุณลองนึกภาพหัวหมูต้มสุกสีชมพูสวยงามวางอยู่บนถาด มันดูอลังการไหมครับ มันดูใหญ่โต
มันดู grand ถ้าเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันเนี่ย มันก็เหมือนเวลาคนจะโชว์ความสำเร็จในโซเชียล เขาไม่ได้ถ่ายรูปสมุดบัญชีเงินฝากทั้งหมดมาโชว์ แต่เขาถ่ายรูปกุญแจรถซุปเปอร์คาร์หรือนาฬิกาหรูๆแค่เรือนเดียว รูปเดียวนั้นมันบอกสถานะได้ทั้งหมด หัวหมูก็ทำหน้าที่คล้ายกันครับ มันคือการประกาศศักดาว่า เจ้าภาพงานนี้ไม่ธรรมดานะ มีปัญญาหาของใหญ่ขนาดนี้มาถวายได้ และที่สำคัญที่สุดคือ วัฒนธรรมการแก้บนที่เข้มข้นของไทยครับ คนไทยเรามีวัฒนธรรมการบนบานศาลกล่าวที่เข้มข้นมาก เมื่อเราไปขอเรื่องใหญ่ ๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อ เจ้าแม่ หรือตี่จูเอี๊ยะ เช่น ขอให้ขายที่ดินได้ร้อยล้าน ขอให้ชนะคดีความ ขอให้สอบติดมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง จิตวิทยาพื้นฐานของมนุษย์คือ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ถ้าเราขอเรื่องใหญ่ เราจะรู้สึกไม่สบายใจถ้าเอาแค่ผลไม้สามอย่างไปแลก มันรู้สึกว่าไม่สมน้ำสมเนื้อ หัวหมูจึงกลายเป็นสกุลตราที่มีค่าสูงสุดในตลาดการแก้บนของไทย เพราะในความรู้สึกของเรามันมีความหนัก ความใหญ่ และความแพงที่พอจะเอาไปงัดข้อกับคำขอเรื่องใหญ่ ๆ ของเราได้ สมนามสมเนื้อนั่นเองครับ และเหตุผลสุดท้ายที่มองข้ามไม่ได้คือ หลังจากไหว้เสร็จครับ พอธูปหมดดอกของไหว้เหล่านี้จะกลายเป็นของมงคล ที่คนในครอบครัวหรือลูกน้องบริวารจะนำมากินกัน แล้วส่วนหัวหมูเนี่ยมันมีเนื้อส่วนที่อร่อยและมีมูลค่าเยอะนะครับ ทั้งหูหมู ลิ้นหมู แก้มหมู จมูกหมู โอ้โห เอาไปทำพะโล้เอาไปยำ เอาไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด แจกจ่ายกันได้ทั้งออฟฟิศแจกจ่ายนั้นได้ทั้งซอย ในอดีตนี่คือวิธีที่เจ้าสัวหรือผู้นำชุมชน ใช้ซื้อใจบริวารผ่านพิธีกรรมทางศาสนา มันคือการสร้าง team building ในยุคโบราณที่ได้ผลชะงัดนัก การเปลี่ยนมาใช้หัวหมูจึงตอบโจทย์ทั้งทางจิตวิญญาณและทางสังคมไปพร้อม ๆ กัน ฟังตำนานและประวัติศาสตร์กันมาจนอิ่มแล้ว ทีนี้เรามาถอดรหัสในมุมมองของคนยุคใหม่กันบ้างนะครับว่าทำไมไอ้เจ้าหัวหมูเนี่ยมันถึงยังทรงอิทธิพลอยู่ได้ในยุคที่เรามี เอ ไอ มีบล็อกเชนกันแล้ว ถ้ามองในมุมจิตวิทยา การไหว้เจ้าที่ด้วยหัวหมู มันคือการสื่อสารแบบอวัจนภาษาหรือ non-verbal communication ที่ทรงพลังมากครับ อย่างแรกเลยมันช่วยสร้าง mindfulness ในยุคที่เร่งรีบ การเตรียมของไหว้ชุดใหญ่ขนาดนี้มันต้องใช้ความพยายามนะครับ ต้องไปสั่งจอง ต้องต้ม ต้องจัดวาง กระบวนการเหล่านี้มันทำให้เราหยุดจากชีวิตที่วิ่งเร็วๆ slow down ลงมา มันคือการสร้างสติจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะในรูปแบบหนึ่ง มันเป็นการรีเซ็ตจิตใจก่อนที่จะเริ่มทำอะไรสำคัญสำคัญ อย่างที่สองมันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่จับต้องได้ ในโลกดิจิทัลที่ทุกอย่างเป็นข้อมูลล่องลอย การได้เห็นหัวหมู ตัวเป็นๆอ้วนๆ แก้มยุยๆ หน้าตายิ้มแย้ม มันคือการเห็นความมั่งคั่งที่จับต้องได้ มันสื่อถึงคำว่าอยู่ดีกินดีแบบสุดๆ ถ้าเป็นยุคนี้มันก็เหมือนกับการที่เราขอพรว่าขอให้ชีวิต full option ไม่มีขาดตกบกพร่อง มีกินมีใช้เหลือเฟือเหมือนแก้มยุยๆของหมูนั่นแหละครับ มันให้ความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจอย่างประหลาด อย่างที่ สาม มันคือการเจรจาธุรกิจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ชอบเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองสมมุติว่าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้า แล้วคุณอยากให้อินฟลูเอนเซอร์ระดับท็อปของประเทศ เปรียบเหมือนเจ้าที่ผู้ทรงอิทธิพล ช่วยโปรโมทสินค้าชิ้นสำคัญให้คุณ คุณจะส่งแค่ขนมถุงเล็ก ๆ หรือสินค้าตัวอย่างชิ้นกระจิตหลิดไปให้เขาเหรอครับ ไม่พอหรอกครับ ถ้าคุณอยากให้เขาประทับใจ อยากให้เขาเปิดกล่องมาแล้วร้องว้าว แล้วยอมเปิดทางหรือรีวิวให้คุณ คุณต้องส่ง gift set ชุดใหญ่ไฟกระพริบ หรือ Premium พี อาร์ Box ที่จัดเต็มที่สุดแพงที่สุดไปให้เขา หัวหมูก็คือ พี อาร์ Box ชุดใหญ่นั่นแหละครับ ที่เราส่งไปเพื่อซื้อใจท่าน เพื่อบอกท่านว่างานนี้เราเอาจริงนะท่าน ท่านช่วยเราเรื่องใหญ่เราก็ตอบแทนท่านด้วยของใหญ่เช่นกัน มันคือ fair deal ในความรู้สึกของเรา และสุดท้ายมันคือความสบายใจหรือ psychological comfort ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวไปไกลแค่ไหน มนุษย์เราก็ยังมีความกลัว ความกังวล การได้ทำพิธีกรรมเหล่านี้ไม่ว่าคุณจะเชื่อเต็มร้อยหรือไม่ มันให้ความรู้สึกว่า เราได้ทำอะไรสักอย่างแล้วนะ เพื่อควบคุมสถานการณ์ มันคือที่พึ่งทางใจที่ดีที่สุด เท่าที่เราจะหาได้ในนาทีนั้น เอาละครับ เดินทางกันมาอย่างยาวนานหวังว่าคุณผู้ฟังจะยังอยู่ด้วยกันนะครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่เทพเจ้าตี่จูเอี๊ยะผู้ใจบุญ เกษตรกรจีนโบราณที่เห็นคุณค่าของหมู ตำนานโชคลาภ การปรับตัวในแผ่นดินไทย มาจนถึงจิตวิทยาในยุคปัจจุบัน เราจะเห็นว่าหัวหมูสีชมพูที่เราเห็นจนชินตานั้น มันไม่ใช่แค่ก้อนเนื้อธรรมดา แต่มันคือแคปซูลกาลเวลาที่บรรจุประวัติศาสตร์ ความกลัว ความหวัง ภูมิปัญญาและความพยายามในการเอาชีวิตรอดของบรรพบุรุษเราเอาไว้แน่นเอียด มันคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า มนุษย์เราไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน เราก็ยังคงต้องการที่พึ่งทางใจ และพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดที่เราหาได้ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองสำหรับพวกเราคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องเหล่านี้หรือไม่ก็ตาม จะทำตามหรือไม่ทำตาม อยากให้ลองมองมันด้วยสายตาที่เข้าใจครับ เราไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างเหมือนคนรุ่นปู่ย่าตายาย แต่การเข้าใจที่มาที่ไป มันทำให้เราเคารพในรากเหง้าของตัวเอง และเข้าใจวัฒนธรรมที่อยู่รอบตัวเรามากขึ้น ครั้งหน้าที่คุณเดินผ่านศาลเจ้าที่ หรือเห็นใครกำลังแก้บนด้วยหัวหมู แทนที่จะแค่เดินผ่าน หรือมองด้วยสายตาแปลกๆ ลองหยุดดู แล้วนึกถึงเรื่องราวตำนานตี่จูเอี๊ยะผู้เข้าใจคนยาก นึกถึงความตั้งใจของคนที่นำมาถวาย ลองส่งยิ้มเล็กๆ เหมือนรอยยิ้มหัวหมู ให้กับความพยายามของเพื่อนมนุษย์เรา เพราะสุดท้ายแล้ว มันคือความหวังในรูปแบบที่จับต้องได้ และที่สำคัญ มันเป็นความหวังที่กินได้ อร่อยด้วยสิครับ สำหรับมหากาพย์บ้านนี้มีเรื่องเล่าในตอนนี้ คงต้องลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางข้ามเวลากันมาตลอดหลายสิบนาที ถ้าชอบเรื่องราวลึกๆแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกัน หรือแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจกันให้ดี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ